ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ลงมาเลาะท่งคือเก่าครับ มาเบิ่งบรรยากาศตั้งแต่เช้าแหน่จักหน่อย ในช่วงเวลา 7 โมง 35 แล้วครับ มาเก็บผักกะแยงพี่น้อง ผักกะแยงนา งามงาม นั่นน่ะ กำหนึ่ง เลาะเบิ่งท่งครับ มาแล้วพี่น้อง นก แตกบึ้มบึ้มมาแล้ว ข้าวดอ ออกรวง ได้ยินข่าวไวแท้ๆ ข้าวเริ่มฮวยแล้วครับพี่น้อง เริ่มมีเม็ด มีน้ำนมละ ข้าวเริ่มมีน้ำนมละพี่น้อง ฮวงข้าว มีแต่ฮวงใหญ่ๆ พี่น้อง น้ำหมอก หมอกลงแฮงพี่น้องมื้อนี้ ย่างขนาดใส่บูทยังซึมเข้าอยู่ มันซึมเข้านำป่าหญ้า ป่าหญ้าครับพี่น้อง เบิ่งโลดข้าวพี่น้อง โอ้ย ตอนข้าวกำลังก้มครับ กำลังก้ม คาดว่าปลายเดือนตุลาก็คงสิได้ลงมือครับ ฮวงข้าวพี่น้อง ฮวงใหญ่ ฮวงใหญ่ ขอแต่ว่าอย่าลีบนะพี่น้อง พุ้นน่ะ ข้าวมะลิ มีอยู่ข้าวลีบพี่น้อง เดี๋ยวเห็นแล้ว ขนาดเป็นจังซี่ก็ได้ ธรรมดาของข้าว เสมอกันเพียบเลยพี่น้อง ขนาดอยู่บนคันแทสูงๆ เนี่ยนี่ เอิ้นว่างามคักงามแน่ ลงไปนี่ท่วมหัวหมดเลยพี่น้องนี่ บ่แม่นธรรมดา มาเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่ง ได้มีโอกาสลงมาไฮ่มานาก็ได้ เลาะท่งเลาะนาคือเก่าครับพี่ ข้าวเพิ่นก็เริ่มครับ เริ่มตั้งท้อง ข้าวใหญ่ครับนี่ ข้าวกลางครับ ข้าวกลาง กข ครับ กข ครับ ข้าวเพิ่นพ่นเอา ปีนี้พี่น้องเป็นกกเป็นกอดีอยู่ พ่นเอาก็ได้ พ่นห่างก็สิได้ดีจักหน่อย ของผมนี่หยอดเอา หยอดเอาครับ เป็นกอดีอยู่ คือยังเฮาดำนี่ล่ะพี่น้อง เป็นกอเป็นกกเป็นกอเป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่ ปีหน้าว่าสิหว่านเอาพี่น้อง พุ้นน่ะ นกพี่น้องเอ้ย แตกบึ้มๆ มาพุ้น บ่แม่นน้อยเด้อพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ อยู่เทิงต้นปลายไม้พุ้น มันบินขึ้นไป เห็นเนาะพี่น้อง มากินข้าว ให้ทานเขาจักหน่อยเนี่ย พี่น้องเอ้ย ทานเขา มันกินบ่หมดท่งดอกเนาะพี่น้องเอ้ย <laughs> ฮะ พุ้นน่ะข้าวพี่น้องเอ้ย เบิ่งตอนมันเหลืองนะครับ บาดนี้ ตอนข้าวเหลืองพี่น้อง พุ้น พุ้น นก ยังหลายอยู่เด้อพี่น้อง ยังขึ้นกันไปก็มี ยังบ่ทันขึ้นก็มี นก เก็บภาพบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่ง ช่วงเช้าๆ รับอรุณวันใหม่ 7 โมงกว่าๆ แล้วครับพี่น้อง ลงมาแต่ 6 โมงพุ้นล่ะพี่น้อง มาเก็บผักกะแยง ไปเฮ็ดอาหาร อาหารพื้นบ้าน ธรรมชาติ นี่เบิ่งอยู่ทางเทิงไคแน่นี่ คันนาสูงครับนี่ นี่สูงคักคันนานี่ สูงเกือบเพียงแอวพุ้นนะ คันนาก็ได้พี่น้อง แต่ว่าเลาะต่ำ เลาะต่ำๆ นั่นน่ะ ข้าวนี่ท่วมหัวพี่น้อง ย่างคันแทก็ได้ เออ นก นกหลายๆ พี่น้อง โอ้ <laughs> บ่แม่นน้อยเด้อพี่น้อง นก เออ ถึงมีลูกมีเต้าก็มี เอาลูกมาพร้อม ขนลูกมานำ <laughs> ขนลูกนก มา เป่ง ปล่อยน้ำออกครับ ปล่อยน้ำออก เลาะ เลาะนี่ อยู่คันนาก็ยังท่วม ยังท่วมสิหัวแล้วครับ มาปล่อยน้ำไว้พี่น้อง หม่องงามหลายพี่น้อง หม่องงามหลายก็ล้ม แต่ว่าข้าว ฮวงข้าวครับ ฮวงข้าวครับพี่น้อง ถ้าฮวงข้าวนี่ลีบ โอ้ย ลีบหลายอยู่พี่น้อง พุ้นนะ พุ้นนะ มันเป็นโรค มันเป็นโรคพี่น้อง บ่ได้ฉีดยา พุ้นนะนก เอาได้ส่ำใดส่ำนั้นนะพี่น้องเนาะ ข้าวล้ม ปีนี้ว่าสิเอารถเกี่ยวบ่ว่าพี่น้อง เอาคนเกี่ยวคือสิบ่ไหว บ่มีเฮ็ดอยู่ผู้เดียว นะ ข้าว แต่ว่าข้าวล้มติ เกี่ยว รถเกี่ยวทางนี้ก็บ่ไหวครับพี่น้อง รถเกี่ยวล้มเหยียบข้าวไว้ รถเกี่ยวก็ได้ เกี่ยวข้าว คันเอารถเกี่ยวปีนี้ว่าสิเฮ็ดข้าวตอสองให้พี่น้องเบิ่ง อัปเดตมาให้พี่น้องเบิ่ง พี่น้อง อัปเดตข้าวตอสองให้พี่น้องเบิ่งอยู่ดอก ว่าเห็นเพิ่นเฮ็ด มีหลายแบบครับ แบบรถเหยียบ แบบตัดตอซังก็มี ผู้บ่อันนั้นก็เอารถแล่นย่ำใส่ขี้ตมไว้ครับ ย่ำใส่ขี้ตมไว้แล้วก็ป่งเป่งน้ำเข้า หว่านปุ๋ยไว้นี่พี่น้อง เห็นเขาเฮ็ด ภาพบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่ง สำหรับคลิปนี้ก็คงสิเอาไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ กับภาพบรรยากาศงามๆ ข้าวกำลังก้ม สวยๆ มาฝากมาต้อนพี่น้องไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็ให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเด้อครับเด้อ ขอบคุณหลายๆ ที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ ขอบคุณหลายๆ ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ได้ สวัสดีครับ